อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ อ่านี่มีจานรีโมทมานำเสนอนะครับใบเดียวนะครับแบบจบๆนะครับ จะเล่นใส่แข็งใส่ยางลูกขาวลูกอะไรนี่คือเล่นได้หมดนะครับใบเดียวจบๆนะครับแรงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าความแรงจะไม่พอนะครับตัวนี้ทำมาเพื่อความแรงแบบแรงสุดๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับอันนี้เป็นลูกยางใส่งานเกรด เอ ของเรานะครับ อ่านี่นะครับลูกยางใส่เดี๋ยวกดลูกใส่ให้ดูนะครับว่า พลิกได้ไหมนะครับดูนะครับกลางจานนะครับนี่ครับ พลิกแบบกระโดดกระโดดเลยเลยนะครับเนี่ยครับนี่ลูกใส่กดได้นะครับ ทั่วจานนะครับตรงไหนก็ได้นะครับถ้าอยู่ข้างจานตีลังกาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือจานรีโมทนะครับคือ จานรีโมทเลย เนี่ยใบเดียวแบบ แบบพลิกได้สบายนะครับเดี๋ยวต่อไปจะลอง ลองให้ดูทีละลูกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองลูก อ่ะตอนนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นลูกลูกใส่นะครับลูกลูกแข็งนะครับอ่ะดู จะเป็นลูกแข็งตาตื้นนะครับตัวนี้คือตาตื้นถ้าวัดดวงเลยนะนี่นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกแข็งเนี่ยผมแนะนำว่าเราต้องลินนะครับลินแล้วกดนะครับ เนี่ยครับ อ่าผมเอาฝา ฝา นี่นะครับดูนะครับ ลูกอยู่หน้าสี่อยู่นะครับเราลินนะครับเดี๋ยวลินไม่ถนัดนะครับ ลินแล้วเราลินแล้วเรากดนะครับ นี่ครับ ลูกพลิกได้นะครับเนี่ยครับถ้าเป็นลูกใส่ตาตื้นก็พลิกได้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นไงครับลินแล้วกดสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบ ลูกใส่ตาสวยๆอย่างนี้นะครับ สามารถเขย่าแล้วกดก็ได้นะครับหรือว่าจะลินแล้วกดดูตานะครับให้ดูตาเต่านะ ดูความตื้นของตาเต่านะครับวัดดวงชัดๆนะครับ ใบเดียวสามารถกดได้หมดนะครับอยู่ข้างๆนี่กดได้เลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ข้างๆกดได้นะครับของเรารับการความแรงนะครับจานเราแรงแน่นอน เล่นได้หมดจะลูกขาวลูกใสลูกอะไรคือซื้อใบเดียวจบเล่นได้ทุกทุกลูกนะครับ ต่อไปเป็นลูก ลูกยางขุ่นนะครับ ลูกยางขุ่น นี่ลูกยางขุ่น นี่ให้ดูขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ ดูดูสีเต่านะครับ นี่ดูลูกยางขุ่นนะครับ กดให้ดูนะครับนี่นะครับ ลูกยางขุ่นนี่คือตรงกลางจานพลิกเลยนะครับอยู่ข้างนี้คือตีลังกาได้เลย ทุกจุดนะครับไร้จุดแม่เหล็กจับจานไม่ติดนะครับ นี่ครับนี่ดู มีกดไปแล้วอ่ะต่อไปนะครับจะเป็นลูกแข็งนะครับ ลูกแข็งปะหน้านะครับ เป็นลูกแข็งปะหน้าต่อนะครับ ลูกแข็งปะหน้าผม แป๊บหนึ่งนะผมหาไซส์ลูกของมีสต็อกนะครับไม่ต้องรอนะครับ ของมีสต็อกตลอดนะครับ ต่อไปลอง ลูกแข่งปะหน้ามีแต่ห้า นี่ผมลองห้าหกแต่อันนี้เป็นลูกห้าสองนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ นี่ครับปะปะหน้าซิลิโคนนะครับนี่คือการปะแล้วนะ ดูนะครับ ปะแล้วอ่าดูนะครับกดนะครับ นี่นะครับ พลิกกระเด็นเลยนะครับ ลูกลูกแข็งนี่คือยังไงมันก็กดได้อยู่แล้วนะครับปกติ นี่ครับ นี่ครับกดได้ปกติ คือว่าอันนี้คือตูดสวยนะครับ ตูดสวยเสียงได้นะครับเดี๋ยว โชว์ตูดให้ดูนะครับ เก็บก่อนเดี๋ยวลงลูกนะครับ คือว่าตูดสวยตูดวัดดวงนะครับ ตูดวัดดวงเล่นได้นะครับเป็นวันๆนะครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับ นี่ครับดูตูดทางร้านนะครับดูความสวยความเงาตูดครับโยนลูกให้ดูครับฟังเสียง ดู ความดูฟังเสียงครับ นี่ครับ ไม่ตึบนะครับ นี่ครับ เสียงเพราะเนี่ยครับ เสียงเพราะเลยนี่ครับ เสียงเพราะเลยนี่ตูดเปิดเสียงเพราะแม่เหล็กจับไม่ติดอยู่แล้วนะครับตัวนี้ จานเราแม่เหล็กจับไม่ติดอยู่แล้วนี่นะครับ แม่เหล็กวิ่งให้ดูเลยนะครับถ้าตูดนี้มันจะตึบเข้าไปเลยนะครับ ดูครับตูดเปิดเสียงเพราะเนี่ยแม่เหล็ก แม่เหล็กขาวนะครับดูดไม่ติดเนี่ยดูตูดครับ ตูดสวยนะครับเล่นได้นานนะครับเล่นเป็นวันๆได้นะครับไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับตัวนี้ แล้วก็ใบเดียวคือจบเลยนะครับลูกค้าจะเล่นลูกอะไรคือไม่ต้องกลัวว่า จานเราจะกดไม่ได้นะจานเราสามารถกดได้หมดจะเป็นลูกใส่แข็งลูกใส่ยางลูกอะไรเงี้ยลูกค้ากดได้เลยตัวนี้คือจานเราแรง รับประกันว่าแรงแน่นอนนะครับใบเดียวแบบจบๆไปเลย นี่ครับ ก็ ถ้าเกิดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ทางร้านนะครับของมีตลอดนะครับปลีกส่งทักได้นะครับขอบคุณครับ